วันนี้นะคะ เราจะมาทำ 5 อันดับสกุชี่ที่สโลนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอันดับที่ 5 กันเลยค่ะ อันดับที่ 5 นะคะ จะเป็น โดนัทคอนเดลินนะคะ อันนี้ทำแท็กเองนะคะ เดี๋ยวให้ดูค่ะ เรามาบีบให้ดูนะคะ ไม่ค่อยสโลเท่าไหร่ อันดับที่ 4 นะคะ ก็จะเป็นสกุชี่หน้ายิ้มนะคะ เราไปดูอันดับต่อไปกันเลยค่ะ อันดับที่ 3 นะคะ จะเป็น มินิแพนด้าบันโบชมพูนะคะ อันนี้โดนกัดมันขาดนะคะ <laughs> ตำหนิเยอะมาก สโลนะคะ ไปดูอันดับต่อไปกันเลยค่ะ อันดับที่ 2 นะคะ จะเป็นมินเดียมเบอร์เกอร์ค่ะ ตำหนิน้อยนะคะ มีลายเส้นเป็นภาษาจีนนะคะ นี่ค่ะ ลายเส้น ไปดูอันดับต่อไปกันเลยค่ะ อันดับต่อไป อันดับที่ 1 นะคะ ก็จะเป็นเต้าหู้น้อยค่ะ อันนี้ทำแท็กเองนะคะ สโลมาก ตำหนิก็เยอะเช่นกันค่ะ โอเคค่ะ ก็หมดไปแล้วนะคะ กับ 5 อันดับสกุชี่ที่สโลนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย